ดี
ค่ะ
ในวันนี้เนี่ยถือเป็นหนึ่งวาระที่จะชวนคุณผู้ชม ได้น้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณ เคยได้ยินคำว่าก่อกวนเลี้ยงให้อ้วนแล้วโจมตีไหม
อ่า
อันนี้เนี่ยเกี่ยวกับฝนหลวง
เป็นกระบวนการค่ะ
เป็นกระบวนการในการกลั่นฝนเนี่ยให้กลายมาเป็นน้ำแล้วก็ส่งต่อความชุ่มชื้นให้กับประชาชนคนไทย
ค่ะ
วันนี้ถือว่าครบรอบ 65 ปี แห่งการกำเนิดฝนหลวงพระราชทานนะครับ นับตั้งแต่วันที่ 14 พฤศจิกายน ปี 2498 เป็นวันที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 นะครับ ได้ทรงคิดค้นวิจัยการทำฝนหลวง เพื่อแก้ไขปัญหาความทุกข์ยากของเกษตรกรและก็ประชาชนโดยทั่วไป ทางคณะรัฐมนตรีมีมติให้วันที่ 14 พฤศจิกายนของทุกปี เป็นวันพระบิดาแห่งฝนหลวงครับ วันนี้ทั่วประเทศจึงจัดกิจกรรม เพื่อน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณ ไปเริ่มที่จังหวัดยะลานะครับ มีการประกอบพิธีถวายราชสักการะ และวางพานพุ่มดอกไม้สดเนื่องในวันพระบิดาแห่งฝนหลวง นอกจากนี้ยังมีการจัดกิจกรรม และก็นิทรรศการวันฝนหลวง เพื่อน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จ พระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรที่ทรงมีพระราชดำริคิดค้น วิจัย หาวิธีการทำฝนหลวง เพื่อแก้ไขปัญหาความทุกข์ยากของเกษตรกรและประชาชนที่ประสบภัยแล้งครับ เช่นเดียวกับที่จังหวัดอ่างทอง หน่วยงานในสังกัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์จัดพิธีวางพานพุ่มดอกไม้สด และจัดนิทรรศการพระบิดาแห่งฝนหลวง เพื่อเทิดพระเกียรติ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 พระบิดาแห่งฝนหลวง ที่ห้องประชุมอำเภอเมืองอ่างทอง มีนายขจรเกียรติรักพานิชมณี ผู้ว่าราชการจังหวัดอ่างทองเป็นประธานในพิธีครับ
ไปต่อกันที่จังหวัดลพบุรีนะคะ ที่นั่นได้จัดพิธีถวายราชสักการะวางพานพุ่มดอกไม้สด ถวายแด่พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรมีผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรี ส่วนราชการต่างๆ แล้วก็พี่น้องประชาชนค่ะ ร่วมประกอบพิธีถวายราชสักการะ วางพานพุ่มดอกไม้สด และกล่าวรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณ นอกจากนี้ก็ยังมีการจัดนิทรรศการพระบิดาแห่งฝนหลวงด้วยนะคะ
จังหวัดนครพนมเช่นเดียวกันนะครับ จัดงานวันพระบิดาแห่งฝนหลวงที่บริเวณศาลาประชาคมยงใจยุทธมีหัวหน้าส่วนราชการศาลทหารตำรวจเหล่ากาชาดจังหวัดนครพนม องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น รวมถึงนักเรียนนักศึกษาและประชาชนด้วย ร่วมการประกอบพิธีถวายราชสักการะวางพานพุ่มดอกไม้สดครับเพื่อน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณนี้ ซึ่งถือว่าโครงการและก็ต่างๆที่เกิดขึ้นตามแนวพระราชดำริที่ผ่านจากฝนหลวงได้ช่วยนะครับพัฒนาคุณภาพชีวิต ยกระดับบำบัดทุกข์บำรุงสุขของราษฎร ทั่วทุกภาคของประเทศไทยให้มีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นด้วย